สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับผมมวยหูโอเล่นะครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยครับกับช่องทาง YouTube นะครับนะโหเมื่อกี้นั่งวิเคราะห์วิจารณ์ประมาณ เกือบ15 นาที2รอบนะครับโทรศัพท์ไม่ดังนะครับมีปัญหามากเลยครับกับเสียงนะครับ ก็หลังจาก สมาชิกก็ ทักกันมานะครับบอกว่าไม่มีเสียงไม่มีเสียงนะครับ ก็วันนี้ก็ใช้สมุทอกนะครับอาจจะดูแบบ เกะกะนิดนึงนะครับแต่ว่าก็อย่างว่านะครับเพื่อให้เสียงมันดีหน่อยนะครับต้องกราบขอโทษทีด้วยนะครับนะก็ อาทิตย์นี้นะครับก็มีมวยสำคัญแข่งขันเหมือนเดิมครับที่สนามมวย ช่อง7สีนะครับนี่คือช่องมวยเด็ด7สีกับผมมวยหูโอเล่กม8นะครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยกับช่องทาง YouTube นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับนะก็สรุปผล มวยที่ผ่านมาสำหรับอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเหล็กก้านะครับลูกน้องเก่าก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับก็ไปสะดุดแพ้เจ้าชูซับนะครับชูซับก็สมาชิกในสายก็ happy ไปนะครับถึงวันแต่ผมไม่ได้ ให้ชูซับนะครับนะเพราะว่ามวยหลังจากชั่งน้ำหนักหน้าเสือแล้วตัวเงิน นะครับบรรยากาศสภาพแวดล้อมเนี่ยเขาเล่นเจ้านิมังกรนะหมดยกนี่เจ้านิมังกรแล้วก็เจ้ามังกรนี่ต่อ21นะครับจนทางทีมงานชูซับนี่ไม่พอใจนะครับนะก็ ทีมงานโสสระชีพนะครับก็ไม่ต่อยนะครับไม่รู้ให้ลูกน้องต่อยช่อง7อีกเลยนะครับผมนะก็ถือว่าช่อง7สีเนี่ยผมดูว่าน่าจะให้คนเข้าเวทีได้แล้วนะครับนะเพราะว่านะครับ รายการใหญ่เขาก็ยังจัดเลยนะครับโควิดก็มีอยู่นะครับแต่ก็ว่าอยู่กับมันได้นะครับนะก็มันก็เป็นแค่ โรคไข้หวัดธรรมดานะครับมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับแต่ว่า ตั้งแต่จัดระบบปิดนะครับผมดูว่า อาวุธมวยไทยกับราคา นะครับ กับการลุ้นการเชียร์นะครับคนละอย่างกันนะครับนะ ถึงทำไมครับนะทั้งที่ประเทศขนาดทักษิณนะครับ ชินวัตรนะครับ17 ปีนะครับยังกลับมาไทยได้นะครับแล้วทำไมช่อง7สีนะครับทำไมไม่เปิดให้คนเข้าไปเชียร์ไปลุ้นกันนะครับ มันมีอะไรนะครับนะ ก่อน ที่จะ ไม่มีนักมวยนะครับที่บางทีบางคนนะครับพอมาต่อยช่อง7สีนะครับทั้งที่อยู่กับ ช่อง7สี มาหลายปีนะครับ แต่ก็ต่อย ช่วงระบบปิด นะครับก็เหมือน ยอมรับไม่ได้นะครับกับการตัดสินนะครับหลายค่าย หลายคนนะครับนะเพราะทำไมครับนะทั้งที่ถ้าคนทำมวยเนี่ยเขาจะรู้ดีนะครับคือมัน เงินนะเงินทองมันบางทีใช้ก็หมดไปนะครับแต่ว่าความจริงใจนะครับหรือว่าสายสัมพันธ์นะครับที่มีกันอยู่นะครับไม่ใช่จะ มาแบบ มาหมดนะครับเพราะระบบปิดช่อง7สีนะครับเพราะอะไรนะครับทำไม จึงไม่ให้เซียนมวยนะครับแล้วก็ แฟนมวยเข้าไปลุ้นไปเชียร์เหมือนเดิมนะครับนะ ตอนนี้ก็ให้เข้านะครับให้เข้าภาคหูนะครับก็ประมาณ 30-40 คนนะครับนะก็มันก็ยังไม่เหมือนเดิมนะครับก็เหมือนไปแอบดูอะนะเหมือนไปดูแบบนั้นมันไม่เหมือนมวยไทย7สีครับที่สร้างตำนานมานะครับ 40-50 ปีนะครับแฟนมวยเดี๋ยวนี้ก็ช่อง7สีมาเนี่ยคนแทบจะไม่อยากดูเลยนะครับนะเพราะอะไรนะครับนะเพราะเขาเบื่อนะครับบางคนดูตามตานะครับไอ้แดงเตะตัวเดียวน้ำเงินต่อขาดลอยอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะครับคือมันหมดศรัทธาไหนจะหน้าเสื่อบางทีคน ดูนะครับ เก่งกว่ากรรมการแล้วนะครับนะเพราะว่า กรรมการยังไม่ชูมือเลยนะครับ เซียนมวยหน้าตู้กันเรียบร้อยกันแล้วนะครับนะบางทีบางคำอาจจะพูดไม่ได้นะครับเดี๋ยวพอ YouTube เขาอาจจะบอกได้นะครับครับก็ฝากด้วยนะครับจากเซียนมวยคนหนึ่งนะครับเปิดเถอะครับเปิดให้เขาเข้าเถอะผมดูว่าจะได้กลับมาสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับสำหรับมวยไทย7สีนะครับที่ใครความคิดเหมือนผมบ้างนะครับคอมเมนต์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะอ่ะมาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีนะครับประจำวันที่27 สิงหาเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากตัวช่วยมวยตู้ด้วย 0648735344 ครับ 0648735344 ครับภาคสดติดขอบเวทีครับพร้อมข้อมูลให้สมาชิกในสายนะครับไว้เป็นแนวทางประกอบกัน นะครับลุ้นหน้าตู้ของท่านนะครับนะอย่าลืมโทรมาได้นะครับมวยตู้ศุกร์เสาร์อาทิตย์เพียงเดือนละ 1,000 บาทนะครับพฤหัสถึงวันอาทิตย์เดือนละ 1,200 บาทครับฟังทุกวัน 2,000 บาทนะครับท่านชอบแบบไหนก็โทรแจ้งเบอร์การ 0648735344 ครับส่วนรายวันวันอาทิตย์ครับ300 บาทนะครับ ใครมาจากช่องทาง YouTube เนี่ยบอกเลยนะครับผมลดให้100นะครับนะ200 พอนะครับสำหรับบอกว่าผมมาจากช่องมวยเด็ด7สีนะครับมวยตู้ก็ผมลดให้เดือนละ 1,000 ฟังถึงพฤหัสถึงวันอาทิตย์เลยนะครับเดือนละ 1,000 บอกมาจากมวยตู้นะครับไม่ต้องฟังเสาร์อาทิตย์ส่วนรายวันนะครับบอกว่ามาจากช่องมวยเด็ด7สีนะครับ200 บาทนะครับสำหรับรายวันนะครับชอบก็โทรมาได้นะครับเอามาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ มวยไทย7สีล่วงหน้านะครับกับผมมวยหูเลขกม8แชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยนะครับนะก็คู่แรกครับผมวิเคราะห์วิจารณ์นี่4รอบแล้วนะครับสมาชิกมันไม่ดังนะครับผมก็ต้องมาวิเคราะห์วิจารณ์ใหม่นะครับทีนี้ก็ ใช้สายสโมทอล์กเลยนะครับอาจจะ ระยงระยางไว้หน่อยนะครับแต่ว่า เพื่อนะครับจะได้มีเสียงที่ชัดเจนนะครับนะเอาคู่แรกครับศิลาชัยครับสอเตชพันธ์หรือว่าดาบช้างกองปราบนะครับมวยจากสงขลานะครับสอมถอเตชพันธ์นะครับเป็นมวยดีนะครับเป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับก็ไฟล่าสุดนี้ก็มาแก้มือชนะคู่ต่อสู้มานะครับที่ทูปเตมีนะครับชนะสมาน น้อยนะครับจิตกะทิสดนะครับชนะนอกปิ่นสยามชนะมงคลชัยศิษย์อุดมชัยชนะ แก่นปักเล็กครับเกียรติกลางสตาร์นะครับเป็นมวยใต้เป็นมวยเด็กที่มีอนาคตน่าจับตามองเหลือเกินนะครับอยู่ในแผนสร้างของทีมงานส.เทยพันธ์นะครับไฟนี้ทางด้านเจ้าศิลาชัยเนี่ยจะมาพบกับทางด้านเพชรเมืองเสือครับปอมงคลอินหรือว่าพญาเสือปอมงคลอินมวยฝีมือครบเครื่องครับจากภาคอีสานเลยคู่นี้ใช้บริการกันมาเป็นทางด้านเจ้าไอ้พญาเสือชนะมาแต่ช่วงนี้นะครับนะช่วงนี้แล้วอาวุธมวยทรงมวยหน้าเสือต่อยช่อง7ด้วยนะครับฟอร์มทางด้านเพชรเมืองเสือเนี่ยเขาชนะศิลาชัยนะครับที่สุรินทร์นะครับแพ้เพชรสยามนะครับวันนั้นต่อยกันที่สุรินทร์นะครับนะต่อยที่บ้านแล้วก็มาครั้งสุดท้ายก็มาชนะเจริญศักดิ์มานะคู่นี้ก็ถือว่าคู่ขี้นะครับนะทรงมวยนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าวงนอกนะครับเพชรเมืองเสือเนี่ยจะดีกว่าแต่ว่าลูกเบียดเสียดสีลูกในเข่าในนะครับเดี่ยมเข่าชอบไปที่ศิลาชัยครับส.เตยพันธ์ครับจะแก้มือชนะเพชรเมืองเสือปอมงคลอินไปนะครับเดินทางมาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2เป็นการชกระหว่างเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับหรือว่าพิทักษ์ทางหลวงเก่าหรือว่าสิทธิ์กำนันจเรนะครับ120ครับเป็นมวยจากจังหวัดกระบี่มาซ้อม FA กรุ๊ปครับเป็นมวย เพชรลีลาเนี่ย ก็ถือว่า เป็นมวยที่อาวุธคมนะครับประเภท เตะขาฟันศอกเนี่ยอาวุธคมเป็นมวยที่เปิดเกมเข้าหาแต่ว่าทรงมวยเนี่ยเหลี่ยมเข่าเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับเป็นมวยที่อาวุธใช้ได้นะครับเป็นมวยที่ประเภทเปิดเกมเข้าหาสับขาต่อยท้องต่อยหน้านะครับไฟนี้มาพบกับทางด้านเจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับซึ่งเป็นเจ้าเสมอสิงห์เนี่ยรูปร่างดีนะครับเป็นมวยที่ลืมร่างดียืนเลยนะครับการยืนมวยไฟล่าสุดนี้ได้ฉีดยาจากทีมงานของผมไป 50,000 นะต่อยที่เวทีมวยไอ้ราชดำเนินนะครับ เจ้าเสมอสิงห์เนี่ย สมัยก่อนก็ไปอยู่กับพี่บอลมหาชัยนะครับเป็นแฟนฉันนะครับบอลมหาชัยนะครับเป็นมวยที่ตั้งรับออกแข้งนะครับเป็นมวยเตะซ้ายนะครับได้2กาดเป็นมวยที่ยืนมวยดีเนี่ยยืนมวยสวยนะครับเจ้าเพชรลีลานะครับก็จะเดินเข้าหาสับขาต่อยท้องเบียดเข้าไปนะครับทรงมั่วนะเพชรลีลาเพิ่ไปลงล่างปุ๊บไอ้เจ้าเสมอสิงห์ขึ้นบนนะครับทรงจะได้เปรียบแต่การยืนมวยเนี่ยไอ้เจ้าเสมอสิงห์นี่ยืนนิ่งกว่าไอ้เจ้าเพชรลีลาต้องเดินนะครับเดินเตะขาต่อยท้องต่อยหน้าเจ้าเสมอสิงห์นี่ต้องนะครับเทรนเนอร์ฟังด้วยนะครับเทรนเนอร์นี่ถ้า เทรนเนอร์เสมอสิงห์ฟังอยู่นะครับยืนนิ่งๆนะครับจังหวะเดินเข้ามาหลบฟันนะครับเพราะว่าได้ช่วงนะได้ช่วงฟันซ้ายฟันขวาไปนะครับจะได้เปรียบเลยนะครับจังหวะที่มวยเปิดเกมเข้าหาเนี่ยมวยกำลังเดินนะครับเราได้จังหวะหาจังหวะฟันศอกนะครับล่วงได้นะครับคู่นี้ก็ถือว่าคู่ขี้เลยนะครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจทางด้านเจ้าเพชรลีลาจะดีกว่าแต่ว่าไฟล่าสุดเนี่ยผมดูว่า ไอ้เจ้าเสมอสิงห์เนี่ยมันเก่งขึ้นนะมันเก่งขึ้นนะครับต่อยซ้อมอยู่ต่างจังหวัดนะซ้อมอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วรูปร่างดีนะ IQ มวยเนี่ยดีนะผมดูว่า น่าจะออกตัวได้นะครับน่าจะออกตัวได้แต่อย่าพลาดโดนหมัดนะถ้าพลาดโดนหมัดโดนศอกเพราะพื้นเพไอ้เจ้าเสมอสิงห์ตัวเนี้ยพอถอยโดนหมัดคู่ต่อสู้นี่มีโครงเคงนะครับนะเอาคู่นี้นะครับผมชอบว่าการยืนมวยทรงมวยเนี่ย ไอ้เจ้าเสมอสิงห์ดีกว่า แต่ก็หาจังหวะออกตัวด้วยครับคู่นี้ชอบไปที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงหวังครับไปก่อนนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับก็ไม่ได้ไปก่อนเสมอนะครับ เพราะเจ้าเพชรลีลาตัวนี้ มีลูกต่อยท้องต่อยหน้ามีฟันศอกแต่มวยเนี่ย IQ มันน้อยน้อยกว่าไอ้เจ้าเสมอสิงห์เพราะไอ้เจ้าเสมอสิงห์นี่มันหลากหลายกว่า แล้วมันยืนทรงมวยสวยกว่านะครับจะเห็นก่อนนะครับชอบไปที่เสมอสิงห์นะการแก้เกมบนเวทีดีกว่าครับทรงมวยจะดีกว่า ชอบไปที่เสมอสิงห์นะครับจัดชนะ เพชรลีลาเอ็มยูเดนครับประกันหมัดประกันศอกด้วยนะครับเอาคู่ที่3นะครับคู่ที่3ก็ถอนไปที่เรียบร้อยนะครับ เดิมทีเนี่ยจะเป็นทางด้านเจ้า ไอ้อะไรนะสันเพชรกับพันศักดิ์นะครับ ก็ถอนไปที่เรียบร้อยนะครับ เอาทางด้านเจ้านี่มานะแป๊บหนึ่งนะครับ คู่นี้ก็เป็นทางด้านเจ้าเพชรวิเศษนะครับไอ้9ล้านนะครับไอ้9ล้านสิงห์มาวินนะครับ9ล้านสิงห์มาวิน พบกับทางด้าน เพชรวิเศษนะครับเพชรเกียรติเพชรนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเนี่ยจะอยู่น้ำเงินนะครับเพชร9ล้านจะอยู่มุมแดงมาแทนสันเพชรนะครับทางด้านเพชร9ล้านสิงห์มาวินหรือห้างทองเมเดลเนี่ยก็ซ้อมสิงห์มาวินเลยไม่ต้องบอกนะครับเพชร9ล้านตัวนี้ ชื่อเก่าก็ยอดเพชรสอสปากิมครับเป็นมวยรูปร่างดีครับถุงยาวเดินทะเลทะล่าเดินเข่า เอาเตะมากุนโอนเตะมากุนโอนจะขวาอย่างเดียว พอขวางได้นะครับมีลูกยัดนะครับแต่ว่าพอโดนคู่ต่อสู้ปัดขานี่ก็ลงทุนใหม่เดินเข้าไปอาศัยนะครับบังตีนเข้าไป เพราะว่าทรงมวยได้ทรงเดียวประเภทเปิดเกมลงทุนเข้าหานะครับ ทางด้านเจ้าไอ้ เพชร9ล้านนะครับเพชร9ล้าน มาดูฟอร์มเพชร9ล้านก่อนนะครับมาแพ้สมิงแดงเพชรชนะเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรที่ช่อง7นะครับนะก็ถือว่า ต่อยกันมาไฟล่า ต่อยกันมาเนี่ยไอ้เพชรวิเศษแพ้นะแต่คู่นี้นะครับมาต่อยกันที่พิกัดเท่าไหร่กันเนี่ยมันมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับนะมาแทนด้วยกันทั้งคู่น้ำเงินก็เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับเป็นมวยจากมหาสารคามเป็นมวยเพชรฝีมือเลยนะครับตั้งรับนะครับออกแข้งปุ๊บตั้งรับยืนไอ้เจ้าเพชร9ล้านต้องเดินเข้าหานะครับเดินไอ้เจ้าอันนี้ก็ถีบนะครับถีบมีหมัดมีศอกออกแข้งนะครับไอ้เจ้าเพชร9ล้านยอดเพชรนี่ต้องเดินเลยเบิร์นทุนเข้าหาบังแข้งนะต้องบังเข้าไปนะครับมายืนคุยนี่เรียบร้อยนะครับช้อยเจ็บฉากนะครับแพ้เพชรวิเศษแน่แต่นะครับไอ้เจ้าตัวนี้มันปอดใหญ่ปลายแรงครับซ้อมสิงห์มาวินหน้าเสือสภาพแวดล้อมไม่ต้องบวกนะมีทีมงานพักพวกนะครับมีพวก ห้วยฉวางมีพวกอะไรเชียร์กันนะครับเดี๋ยวดูหน้าเสืออีกทีเพราะว่าต่างคนต่างมาแทนนะครับนะต่างคนต่างมาแทนแต่ว่า IQ มวยทรงมวยเนี่ยเพชรวิเศษจะดีกว่านะครับนะคู่ขี้เลยนะครับคู่ขี้นะแต่ว่าเจ้าเพชร9ล้านเคยชนะมาผมชอบไปที่เพชรวิเศษครับเพชรเกียรติเพชรต้นๆนะครับเข้าไปก่อนไปปลายออกตัวด้วยครับเล่นตามทรงนี้นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ยากนิดนึงนะครับอาทิตย์นี้นะครับ ส่วนคู่ที่4ครับก็เป็นการชกระหว่างคัมแพ็กทีเคยุทธนานะครับพบกับทางด้านเจ้า ไอ้ดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับไฟนี้ทางด้านฝ่ายแดงเนี่ย คัมแบ็กทีเคยุทธนาจะต่อยกันที่พิกัด 127 ปอนด์นะครับทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาหรือว่ายอดพานุสิทธิ์ดาบไหมนะครับหรือว่าไออะไรอะ คัมแบ็กไอซันแบ็กบูมเด็กเซียนในตัวเดียวกันครับเป็นมวยเตะซ้ายนะไฟล่าสุดนี้ แชมป์กับทางด้านน้องวิวนะครับสู้ไม่ได้นะครับ3 4 5 แพ้ขาดนะถ้าจะมาโดนปัดขาจะมาแต่ไฟล่าสุดสู้ดีนะสู้ดีนะครับช่วงหลังนี่เสริมหัวใจนะครับเป็นมวยที่เตะซ้ายแล้วศอกคมเลยนะครับยืนขยับออกซ้ายมีลูกหักทิ้งนะครับมีศอกฟันนะครับเหลี่ยมเข่ามีนะครับมีกดในไล่แขนถือว่าครบเครื่องเลยแล้วเป็นมวยรูปร่างดีนะครับแต่ว่าทรงถอยนิดนึงสอยขยับออกซ้ายสอยขยับออกซ้ายนะครับเจ้าซันแบ็กนะครับมาพบกับทางด้านดีเซล เล็กนะครับดีเซลเล็กสอดำเนินเก่าอ่ะนะหรือว่าดีไอ้เจ้าดีเซลน้อยนี่แหละนะทุกทีนะครับนะก็ คู่นี้มันต่อยกันมานะครับเป็นทางด้านเจ้า คัมแบ็กชนะมาผมดูว่า ไฟนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับซึ่งว่าร่างกายช่วงหลังไอ้เจ้าดีเซลน้อยก็ไม่เท่าไหร่นะครั้งสุดท้ายดีเซลน้อยไม่ชนะพันศักดิ์ชนะวิวนะครับแพ้มรกตนะครับสองไฟหลังก็กลับมาโชว์ฟอร์มไม่สวยก็ได้โอกาสมาแก้มือนะแต่ว่าการยืนมวยทรงมวยเนี่ยนะครับผมดูว่าไอ้เจ้าซันแบ็กเนี่ยมันหลากหลายกว่านะครับไอ้คัมแบ็กโทษทีนะมันหลากหลายกว่ามันมีศอกคมแต่จังหวะที่ไอ้เจ้าดีเซลน้อยจะเดินเข้ามาเนี่ยอาจจะโดนศอกลักไก่ปั้งโดนเตะก้านคอได้ครับคู่นี้นะครับผมชอบไปที่คัมแบ็กนะครับทีเคยุทธนาครับจะย้ำแค้นชนะทางด้านเจ้าดีเซลน้อยนะครับเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับไปอีกครั้งนะครับนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับวันนี้ก็คุยจนเสียงจะแหบแล้ววิเคราะห์วิจารณ์3รอบแล้วนะครับลง YouTube อ่ะแป๊บเดียวเสียงไม่มีแป๊บเดียวเสียงไม่มีอีกนี่ครับนี่รอบที่3แล้วนะครับรอบที่3แล้วน่าจะดังนะใช้สายสโมทอล์กแล้วนะครับนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์4คู่กับผมมวยหูเลขคม8ครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยครับนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสมัครมวยหูนะครับเบอร์โทร064 873 5344ครับ064 873 5344ใครมาจากช่องทางมวยเด็ดเจ็ดสีมวยตู้เพียงเดือนละ 1,000 บาทพฤหัสถึงวันอาทิตย์เลยนะครับเดือนละ 1,000 บาทนะครับถ้าใครอยากสมัครรายวัน200 บาทนะครับต้องบอกด้วยมาจากช่องมวยเด็ดเจ็ดสีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับนะหรือว่าท่านใด อยาก add ID Line ผมมาก็ add ID Line มาที่ OLE2893 นะครับก็บางทีบางคนก็ไม่อยากเสียเวลานะครับไม่ต้องโทรเสียตังค์นะครับ add ID Line มาก็ส่งมาได้นะครับที่ทางไลน์ก็ได้นะครับก็วันนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ฝากมวยชอบไว้ด้วย2ตัวครับชอบไปที่ศิราชัยสอเตชพันธ์1ตัวแล้วก็ทางด้านเจ้าคัมแบ็กทีเคยุทธนา1ตัวนะครับเล่นมวย นะครับนะโทษทีนะเดี๋ยว YouTube บล็อกนะครับลุ้นมวยนะครับลุ้นมวยต้องตาดูหูฟังนะครับต้องมีตัวช่วยนะท่านนะครับเอาเงิน ไปลุ้นนะครับนะท่านเอาเงินไปลุ้นท่านต้อง รอบคอบนิดนึงนะครับ ตาดูหูฟังเล่นระบังนะครับ อยากสนใจก็อย่าลืมนะครับ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าท่านสมัครมวยหูคนอื่นก็ได้นะครับ ถ้าอยากอุดหนุนคนทำงานมีตัวตนจริงนะครับโทรมาที่ 064 873 5344 064 873 5344 เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับรวยๆเฮงๆฝากกดติดตามด้วยนะครับนะสวัสดีครับ